อ่า หนูอยากได้ แบบเป็น layer นะคะ
ค่ะ
เป็น layer น้อยๆเอาสักประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ layer ทั้งหัวเลย layer ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนาะ
ค่ะ
จ้าเดี๋ยวพี่จัดให้ค่ะ โอเคค่ะประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะจ้ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อ่าสวยไหมคะเสร็จแล้วค่ะ
สวยค่ะถูกใจมากเลยค่ะพี่
ค่ะ ถูกใจไหมคะ
จ้า
ค่ะ
สวยอ่ะ
สไลด์ค่ะ
<laughs>
กลับบ้านก็ดูแลตัวเองได้ง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยค่ะพี่
ค่ะ
<laughs>
สวยมากเลยค่ะ
เงาวับเลย
ผมมีน้ำหนักวาวด้วยสวยด้วยค่ะ
<laughs>
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะพี่ชอบมากเลยถูกใจ
ค่ะ ชอบมากเลยถูกใจมากเลยค่ะ
จ้า
กำลังดีเนาะ
ใช่ค่ะพี่
จ้า
ถูกใจ
ค่ะ